เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพาราติดตามนางสีดาในดงป่า
ถ้ากูจับไปเล่นหลายคลิปเลยเด้อสู
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เรามาอยู่กับอ่าพระเอกท็อปธนาชัยนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากรู้ลึกเรื่องหมอลำเด้อพี่น้องเด้อคือ อันเราฮู้แน่นอีหลีพี่น้อง
มันสิว่าอ้ายเฒ่าติ
บ่เป็นคนรุ่นใหม่แต่ว่ารู้ลึกรู้จริงรู้เรื่องหมอลำจริงๆก็คือคันถามเรื่องเสียงอีสานเพิ่นเป็นแฟนพันธุ์แท้เด้อพี่น้องเพิ่นมีเสียงอีสานเป็นไอดอลแล้วก็ฮู้แน่นอีหลีพศนั้นพศนี้ผู้ใดย้ายเข้าย้ายออกฮู้เบิดมันไปอยู่กับเพิ่นว่ามันอยู่ในสถานการณ์เอาโลด
บ่ปานนั้นดอก
เพิ่นก็เจาะลึกอีหลีเพิ่นเรียบเรียงสถานการณ์เรียบเรียงเหตุการณ์ได้ถูกต้องนะแม่พี่น้องบัดนี้สิมาอ่าสัมภาษณ์ให้ลำให้ฟังเป็นสังวาสสังวาสไปพี่น้อง
ติ
<laughs> เอาเอาเสียงอีสานก่อนเอาแต่ละคนไล่ไปเลยตามตามที่อ้ายอยากว่า
อืม เสียงอีสานติ
อืมๆ
เปิดแคนก่อนเนาะ
ก็เปิดแชนก่อนค่ะ
นั่นคือพร้อมแท้
นาฬิกาหมุนไปหน้าถึงเวลาหมอลำเลืองสาวหางเครื่องพากันเก็บเสื้อผ้านอนท่ามือต่อไปแฟนเอ้ยท่านผู้ชมที่อดนอนบ่ได้ก็กู้สาดเก็บของไว้ขนองมึนเมากับพักเศร้าเรื่องการเต้นฝ่ายลูกหลานลิ้นร้อนหิวนอนอ่อนพ่อแม่เดือนดาวรับล่วงง่ายหมอลำได้ออกกล่าวก่อนย้ำมาเดือก่อนก่อนวอนวอนไล่แค้นสุดสะแนนคอสดับประทับใจบ่นอทานการฟังลำในคืนนี้ดีบ่ดีให้ฟังก่อนผมลูกแพ้อุไรพรรับบทบาทเมื่อนี้ทำหน้าที่เป็นพ่อพิมพ์ถือว่าโกงนิ่มๆไม่ซิมโหลดบทประพันธ์มันสิหวานหรือขมทานผู้ชมติดตามเรื่อง
กลางอยู่แล้ว
ครู่เพิ่มศักดิ์สอนอยู่เมืองกุ้งกาการจัดอ้างคือเมียมิงมีลูกเป็นผู้หญิงนาติดาอ่อนอ้อยปานสีย่อยได้พอมันผู้แม่ค่อยอยู่บ้านกำฝ่ายทางอุดรย้อนว่าติดการสอนจังห่างไก่ไล่ทานขอทางการขึ้นโค้งแจ้งวัตถุประสงค์อยากขึ้นโค้งไปยามแม่จังหวัดใดก็แล้วแต่ขอแต่ได้อยู่ไกลมารดาไทยผู้ชราเอ้ยละนา
โอ้อันนี้ก่อนลำลูกแพรจาก <coughs> เรื่องน้ำตาเมียติ
แม่นแม่นบ่ลำไอ้แพรจากน้ำตาเมีย
จ้ะ น้ำตาเมียติเอาอีก
มีลูกสาวชื่อณัฐธิดาค่ะ
ณัฐธิดาติ
คือ อ่า ผู้รับบทเป็นณัฐธิดาตอนนั้นก็จะเป็นน้องแป้งณัฐธิดาพร
แม่น
ตอนนั้นตอนยังเป็นยังเป็นสาวน้อยอยู่เนาะ
อืม
ยังเป็นสาวน้อยๆอยู่
โอ้ย
พอลำไอ้แพร
ข้อย
ฟังก่อนนี่เด้อ
ข้อยจำได้ว่าครูเพิ่มศักดิ์นี่แหละก็เลยว่าน้ำตาเมีย
อ่า หมอกระดำจำเบ้านักหรือเบาคือเขาทาตั้งแต่ก่อนมาหาแม่เสียว่ายากแค้นหัวใจแน่นอยากซอยเหลือ
อืม
คิดเห็นความเอื้อเฟื้อเมียเสี่ยวสู้น้ำจังได้กลับคืนเมื่อเพื่อสิทวงเงินค้าง การเดินทางไปเฝ้าไปมางเพราะเป็นห่วงเงินบ่มีหลายหลวงทวงเอามาแบ่งให้ใส่ พอไข่แก่บ่ทุกจน ละนา อำ
โอ้
ในบรรดาเสียงอีสานนี่ทำนองลำผู้ใดลำยากที่สุด
ทำนองอ่า พ่อไหม
เพราะว่า
บอกเลย
เพิ่นมีความเป็นนกยุงทองติ
เพิ่นมีความบ่เพิ่นมีความเป็นเอกคืออันนี้ตามที่ได้ยินมาสิบอกให้ฟังเนาะ
เออ
มันบ่แม่นว่าเพิ่นมีความเป็นนกยูงทองเด้
เออ
ทำนองลำของพ่อไหมเนี่ยพ่อไหมเนี่ยแต่กี้เท่าที่ได้ยินมาพ่อไหมนี่สิเป็นลูกศิษย์ของพ่ออังคารแก้ววิเศษ
อืมก่อนที่มาอยู่นกยุง
อืม
แม่นครับแรกๆเลยนี่คือเพิ่นไปไปเรียนนำพ่ออังคารแก้ววิเศษสมัยเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นว่า
ทองติ จ้ะ
พ่ออังคารแก้ววิเศษนี่ทำนองลำพ่ออังคารแก้ววิเศษทุกคนสิรู้จักดี
ค่ะ
เอกลักษณ์มันสิแบบ คือง่ายๆ อ่า วันเวลาพระแลมลวง ดวงพระวังยังเอาโอโซยืดจือบ่ไหล เนี่ยคือทำนองของพ่ออังคารแก้ววิเศษ
เรียนหางติ
อืมที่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 ว่า
ลบลงที่พ่อไหมลบลงที่เท่านี่แหละแท้เฮาเลย
อืม
ระเบียบวาทะศิลป์นี่เป็นศิษย์ทำนองของพ่ออังคารแก้ววิเศษเบิดพ่อเปียลำพ่อจังลำแม่นเบิดเลย
อ๋อ แต่ว่าเพิ่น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 ไปเรียนพร้อมกันบ่แม่นติตามที่รู้
เพิ่นเป็นพระเอกของนำกันกับปู่เฮากับปู่เบียบตะกี้
อืม
พ่ออังคารเพิ่นว่าเด้อันนี้ไอ้ก็ได้ยินมาคือกันเอ้
อันนี้ ความรู้ใหม่ๆข่อยเด้นี่
ก็ศึกษามา
อืม
ทำนองเก่าๆนี่ ถ้าสิเว้าตรงๆเนาะเพิ่นว่าทำนองขอนแก่นนี่มีทำนองเดียว แต่มันหลายสังวาส
อืม
<coughs> ขอนแก่นว่าชุมแพ
อืมแตกไปอีกติ
ว่าชุมแพสิเป็นจั่งใด
ว่าสู่ฟังแหน่ อันนกยูงทองกับชุมแพนี่อันเดียวกันบ่
นกยูงทองกะสิมันกะ มันก็สิเป็นทำนองของเพิ่นนกยูงทองมันสิออกมาทางอุดรแหม
อืม อืม
อันนี้ทำนองชุมแพ
โอ้สำนองขอนแก่นแตกไปอุดรก็มีเนาะ
หนึ่งในสยามข้ามาเจ้าสถาให้เจ้าจือ โอ้ยพี่น้องเก่าที่เคยลือกระจายคือสวมใหม่ไผพ่อกะเอียงคง
อืม
เจริญมาบ่ว่าต่อฝากใจต่อผู้ยังหวังขอฝากฟังผลงานอีกเพียงจากครั้ง พ่อแม่เอ้ยเสียงที่ดังมานี่ ชาวคณะหนึ่งในสยามลูกหลานเจ้ามาลำส่ง ชาวบ้านไผ่ผู้ไทยสงฆ์บุรีรัมย์ตำฝ่าพาซึ่งสุมสวง ทางชุมพวงเขตส่งผีไม้ส่งแต่ความฝันหันไปทางดงเค็งฝ่ายกิโลศูนย์พี อำเภอพ้นหนองสองห้องควันสวรรค์ชัยภูมิหลายบ้านเคยได้ผ่าน
อืม
เขตธานีเชียงคานจังหวัดเลยด้านซ้ายสายส่งซอยงาน หนึ่งในสยามยังคอยท่าเรื่องราคาก็เบาง่าย ดีบ่ดีเบ้าถือกันกับหลานชายเรื่องราคาบาทแบ่งแพงหรือน้อยบ่เอาหา หนึ่งในสยามซื้อนี้ดังกองฟ้าเว้าง่ายพ่อป่านยังท่านผู้ฟังสนใจให้จื้อจำเสียงไว้ พวกลูกหลานสิขอเป็นคนใส่หากมีงานให้ไปแวแน่เด้อ น้องไผ่เหนือขึ้นอำเภอชุมแพเด้อแม่ป่า บอกลุงเจ้าไปแวยาม แน่เด้อเจ้า
อืม อันนี้หนึ่งในสยามติ
ตอนนี้สยามว่าชุมแพ
อันลุงข้อยไปเฮ็ดเวทีให้เพิ่นเดะอ้าย
แม่นบอก
ใน ในสมัยที่รุ่งเรืองแหม
ที่
แม่น แล้วข้อยก็ได้ไปขึ้นไปร้องเพลงอยู่เทื่อหนึ่ง
หนึ่งในสยามอันนี้บ้านชุมแพเนาะหนึ่งในสยามน้องไม้เมืองชุมแพชุมแพคอมพิวเตอร์ชุมแพดาวสยาม
ค่ะ อืม อืม อืม
เอ่อพวกไอ
ขอ
อ่า
ขอแบบทำนองอันนั้นนะ
อะไรอีก
แก่นนครแก่นนคร
แก่นนครติ
แกนนคร
อันนี้แก่นนครเด้อพี่น้อง
แกนนครก่อนน้อมมาวิวัฒน์กลมกราบมาถึงญาติพี่น้องลุงป้าผู้รับฟัง
อืม เพิ่นคือ เอ้า เพิ่นคือรำคือรัตนศิลป์แท้ คล้ายคล้ายอะ
เพิ่นเป็นศิษย์เดียวกัน แกนนครปฐมรัตนศิลป์มันสิทำนองสังเกตง่ายๆโลด
เออ อืมอืม
รัตนศิลป์มันสิเป็นพื้นไหม
แม่นแม่นแม่น
บาดนี้แก่นนครสิเป็นอีกแบบนึงปฐมก็สิเป็นอีกแบบนึง
จ้ะ แม่นแม่น
เดี๋ยวเด้อ มื้อนี้แก่นนครได้เริ่มตั้งเป็นมือแม่นมันมาหาทรงถึงอาศรัทธาที่ผ่านมาเคยไปจาง อย่าเป่าว่างป่าทิมไล่ลืมลงล้านเก่า แก่นนครยังได้เบ้าถึงเจ้าตลอดกาลพ่อแม่เอ้ยประมาณนี้เด้อืมมันบ่เอา
อืม อะประถมดู ประถม
เล่บัดฟังความเว้า หัวใจเบาปันมากนุ่น ความเบาเข้ามาศูนย์โตมองหาสว่างแจ้งเป็นไฟจ้าสว่างใจ ลีลาวดีจวนไกล ใจสิขาดสิขอลาผมเกิดความเมตตาออกมาจนเห็นแจ้ง เลยคิดเห็นความเว้าของนางเอิ้นใส่ ดอกเอิ้นใส่
อืม มีบัตรฮ้อนเนาะ
โอ้ยบ่ได้ไขเปิดอาประตูห้องดอกใส่ไหล นางนั้นเว้าใจใจเอิ้นใส่บ่หวังลาผมพิจารณาดูเหตุผลดีแล้ว
อืม
นั่งบ่ผิดสาแล้วผมผิดเองโน้พ่อมี นางมาแค่บาดเว้าผมนี่ก็บ่ฟัง ผมบ่ได้อยู่ยังกับสัวลำเดิมย่านบ่ทันเวลาเหตุการณ์ทางพุ่น หมุนตัวขึ้นไปหาน้องแม่สีทองกันตาก่อน ป่านนี้แก้มอ่อนๆลาวดีสินางไอ อะไรน้องอยู่บ่ เศร้า น้อ
โอ้ยม่วนเด้พี่น้องอยากให้มีท็อปธนาชัยจากสิบคนนี่
ง
อืม
บ่มีดอกพี่บ่าจังสิบ่มีหายาก
อันนั้นบ่นั่นได้บ่ต้นตำรับได้บ่
หืม
รัตนศิลป์น่ะ
รัตนศิลป์
โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อย
โลกมันหมุนเปลี่ยนเลยบ่คงที่เสมอไปธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนแปลงไปตาม คนคนไก่คนคนไก่มินไปตามบาทว่าใจ
มาคือแท้
ข้าวแบ่ โอ้ยแก้วน้ำมาโอ้ว่าเพื่อสิไก่เพื่อสิไลนครนี้ไปแต่งงานไก่น้อง พูดแล้ว
อันแล้วเอ่อ ทำนองชุมแพนี่หนึ่งในสยามน้องใหม่เมืองชุมแพนี่ ความต่างมันมีความต่างไหมพี่ท็อป
บ่ต่างครับ
คือกันแต่
คล้ายๆกันเลย
อืมข่อยมัก นี่นะสาวบัวคำ
ทำนองชุมแพที่เป็นทำนองที่
ข่อยมักคือกันเด้
ทำนองชุมแพที่เป็นทำนองที่ล่ำแล้ว ทำสำหรับอ้ายเด้
ค่ะ
มัน มันแซ่บแหม
อืมมันสุดเตี่ย
เอาง่ายๆสำเนียงเริ่มเริ่มจากสมมติว่า อ่า อ่ายกตัวอย่างคันชุมแพ
อืม
มันสีเนืองเสียนบ่ชุมแพนี่สังเกตไงซุ่มน้ำล่ำมักมักเบาอ่อน
ชุมแพ
อันคือจัง
ตลกคือหยังกันเว้าทำเนียงนี่เบิด
ความล่ำคือกันบางคนสิล่ำแบบ
แต่ว่าในในความในในความมักของฉันอีหลีนี่ถาม
ลง
เออเออ
ว่ามักเสียงอีสานบ่ก็มักแต่ว่าผันมักสังวาสลำคณะใดฮู้บ่
เออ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 
อันนั้นเลย
ขนาดไหน
มักสังวาสลำ คำผุนร่วมมิตรแหม
กูบังเฮียบอ่ะ
คำพูดรวมมิตร
เออ
คำพูดรวมมิตรนี่สิเป็นทำนอง
เป็นเพิ่นเพิ่นสิลำแบบเสรินขึ้นเสรินขึ้นแบบจัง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 หวาดไอ้บาทลำแหม
มันเป็นทำนองอันนั้นไหม
ก่อนสิไก่ไหลห้องน่ะเตี่ย
มันเป็นทำนองเล่าเวียงไหม
มันเป็นเออมันเออมันเป็น
มัน
เออ
มวลแหม
เป็นทำนองลำเวียงไหม
คือเป็นมันมวล
มันจะเป็นซี่
ข่อยว่าข่อยนึกว่ามันทำนองนกยุงทองเด่นคำผุนอ่ะ
บอบอเป็นทำนองลำเวียง
อืมเป็นลำเวียงเตี่ย
ปีละพงมองดูหน้า นี่ไหม เมียสุวรรณเอ้ยเจ้าตายแล้วตีละแม่ใช่ไหมมันเป็นประมาณจ้ะ
ผู้ชายเตี่ย
นี่คือทำนองคำผุน
เยินเยินขึ้นไปเยินขึ้นไปเยินขึ้นไปติ
มันไปฟังง่ายๆเลยมันสิคล้ายๆกันกับทั้งหมอลำทั้งลาว
แม่น
อืมอืมอืม
คล้ายๆกัน
ก็เลยว่าเออมีมีความมีความว่าแต่ละทำนองแต่ละสังวาสนี่หมอลำขึ้นชื่อว่าเป็นหมอลำคือกันอยู่พี่น้องขาแต่ว่า
เออ ลายสังวาสเนี่ย
สังวาสแต่ละคณะจะบ่คือกันจะต่างกันไปแตกต่างกันไปจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละวง
อันนี้ก็ขออภัย
แต่ละแต่ละวงแต่ละคน
ครูบาอาจารย์เด้อผู้เพิ่นฮู้นะครับผมผมก็ ก็ศึกษามาส่ำนี้เรียนมาส่ำรู้จักจั่งซี้นะพี่น้องก็คือศึกษาเอาญ้อนว่าบางเทื่อผู้เพิ่นเกิดก่อนเพิ่นรู้จักกว่าก็แนะนำได้
อืม
เว้าง่ายๆว่าศึกษาเนี่ยเราก็อาจจะบ่ได้ศึกษาแบบจริงจังดอกพี่น้อง
อืม
ญ้อนว่ามันมัก
อันนี้คือเบิ่งผ่านๆด้วยความมักความชอบค่ะด้วยความที่เรามีอ่าจิตใจที่ฮักรักใน
ผู้พักรักจำ
อ่ารักในเสียงร้องเสียงลำรักในแบบว่าเออชื่นชอบในศิลปินผู้นี้อิหยังประมาณจั่งซี้แหมก็เลยแบบว่าเราเราเราอยากศึกษาในตรงนี้คือจั่งสมมุติว่าเอ็มออนนี่มักแม่ดำสังวาสแม่ดำก็สิไปไล่เบิ่งเลยว่าแม่ดำนี่เลาเคยลำอันใดแหน่
แล้ว
เออ
ที่สำคัญผมสิบอกอย่างหนึ่งว่า หมอลำสมัยตะกี้ มีทำนองที่ชัดเจน มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของคณะไผคณะมันสังเกตเลยครับหมอลำเป็นร้อยคณะสิบ่ลำคือกัน
อืมจะมีความแตกต่างติ
จะมีความแตกต่างนกยูงทองคุณจะรู้เลยว่า หมอลำนกยูงทองจะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น
ฟังเลยคือหูเลยว่านกยูงทองติ
อุดรมิตรนิยมจะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเสียงอีสานจะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นของเพิ่นพิณแคนก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น
อืม อื
มันสิต่างกันไป
ม
หมอลำมันเป็นกลุ่มกลุ่มหมอลำอุดรสิลำแบบนี้
มันมันอยู่มัน มันอยู่เป็นเปิงติ
กลุ่มหมอลำขอนแก่นชุมแพสิลำแบบนี้กลุ่มหมอลำขอนแก่นสิเป็นแบบนี้มันบ่มีขอนแก่นแท้ขอนแก่นปลอมดอกมัน
มันมันเป็นเพราะอะไรพี่มันเป็นเพราะครูเหรอ
มันเป็นเพราะ
ศาสตร์และศิลป์ของตัวนั้นติอ๋อ
ผู้คิดค้น ศาสตร์และศิลป์ของผู้คิดค้น
เป็นเป็นเป็นไปได้บ่ว่าโอ้อ่ากูกูพอแบบก่อร่างสร้างตัวได้แล้วกูพอตั้งคณะได้แล้วแต่ว่ากูบ่อยากลำทำนองคือหมู่กูสิคิดทำนองใหม่ขึ้นมาลำ
อืม ทำนองเจ้าของ
เมื่อคนเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น
มีติ
สิคิดแบบนั้น
จริงๆ คิดอะไรก็ได้ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเพิ่นจะบ่ถอยตามกันเด้ครับเพราะว่าเพิ่นจะประมาณว่า
อื ม
คือถ้าสร้างเอกลักษณ์ได้ มันทำไมมันถึงมีทำนองต่างๆแตกแขนงออกไปเพราะว่าครูบาอาจารย์สมัยตะกี้เพิ่นเก่ง
อื
แล้ว
ม
ลำทำนองกาฬสินธุ์สารคามเนี่ยยกตัวอย่างถ้าคนเขียนกลอนลำได้ดียกให้เลย พ่อใหญ่เสียงคำผ้าผญาหน่อย
อืม
ทำนองนั้นเด้
อืม
เป็นเป็นเป็นทำนองที่เพิ่นถือว่าเพิ่นถนัดแม่นบ่
เป็นทำนองที่เพิ่นถนัดแล้วบ้านนี้ทำนองขอนแก่นมันก็หลายครูบาอาจารย์
แมน
คณะแต่ละคณะก็สิมีครูบาอาจารย์แตกต่างกันไปเออว่าสิเป็นอาจารย์สุริยนต์สนธยา
แตก จ้า
มันสิเป็นไปทางฝั่งบาทอุดรอยู่แต่ว่ามันก็ยังถือยึดในทำนองที่ว่าจะเป็นทำนองขอนแก่นเหมือนเดิม
เดชา อื
อืมอาจารย์สุริยนต์สนธยานี่คือจังสิเลยเขียนก่อนลำ
ม แมนสัมผัสคำที่
ยามเมื่อเดือนสามคอยสายลมวอยใบไม่หล่น ฤดูฝนขาดแห้งลมแรงลวงมา นี่แหม่นกยูงทอง
อืม อาจารย์สุริยนต์หนูเห็นแต่น้องไม้จมูกชุมแพกับนกยูงทอง
ซื้อไปลำ
ค่ะ
แล้วที่นี่อ่าในฐานะที่ท็อปธนาชัยนี่เป็นเป็นผู้ประพันธ์กลอน
ครับ
อ่าลักษณะของการเขียนกลอนลำนี่
ค่ะ
มันต่างกันบ่
หมายถึง
ตต่างกันว่าเออทำนองอ่ากาฬสินธุ์สารคามนี่เพิ่นใส่เพิ่นสมมุติว่าเพิ่นใส่หกคำจั่งซี้
ค่ะ
อ่าทำนองขอนแก่นใส่แปดคำจั่งซี้มันเป็นจั่งซั้นบ่
การสัมผัสอ่ะ
สำหรับผมมันกับคือคือต้องบอกไว้ก่อนต้องบอกไว้ก่อนว่าครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเก่งๆแล้วนี่เพิ่นจะแต่งกลอนเดียวลำหลายๆทำนองก็มี
หรือว่ามันได้หมด อ
อื
เฮาก็จะได้
ืม
ม
อยากได้แบบนั้นแหมเฮาอยากยึดหลักแบบว่าแต่งถ้าแต่งลงห้องปุ๊บเวลาลำมันจะลำง่ายหนึ่งลำง่ายแล้วลำทำนองใดก็ได้จังซี่แหม
อืม อืมแล้วอัน พี่ท็อปธนาชัยมักทำนองใดหลายที่สุด ใน จิตในใจ
ทำนองใดหลายที่สุดติ
อืม
ให้อ้ายเว้าตรงตรงบ่
เออ ตรง ๆ ไปเลย
อ้ายเป็นคนมักมักทำนองสารคาม
อ๋อ อ้าว คือมาอยู่หมอลำขอนแก่นบัด
แต่ว่ามันมันไม่มันมันไม่ใช่แนวของเราไง
โชคชะตาติ
ไม่ใช่แนวของชาย
ไม่ใช่คือทำนองขอนแก่นเป็นทำเอาตรงๆทำนองขอนแก่นเป็นทำนองที่ถนัดเลยแหละ แต่ทำนอง
เออจั่งซั้นน่ะ
มักนี่คือมักฟังดี
แล้วบัดนี้ยามลำพี่ท็อปใช้ทำนองใดในการ
ขอนแก่นครับ
บ่ อั่น วาดแหม วาด วาด วาด
บ้านลำ
แม่น
แล้วแต่มื้ออยากมันลำ
อ้ายสิมักเอาตรงตรงเลยหลักๆเลยเท่าที่คนสังเกตได้คนสิมักว่าอ้ายลำคืออ้ายแพ
ปรับเปลี่ยนติ อื
ก็อ้ายสิมักลำวาดอ้ายแพเนี่ยคือหนึ่งชัดเจน
ม ค่ะ
ฟังง่าย
ค่ะ
เล่นหม้องใดก็ได้โปงหม้องใดก็ได้ มันก็ได้อยู่ดอกแต่เพียงแต่ว่า อ่าวาดอ้ายแพลำคือฟังง่ายชัดเจน
อื ม
คนอ้ายคือเราเป็นคนเสียงบ่ดีแหมเข้าใจบ่
ค่ะๆ
เราเป็นคนเสียงบ่ดีเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ลำให้มันฟังง่ายง่าย
อืม ดีปานนั้นล่ะ
ลำให้มันฟังง่ายง่ายเราสิไปเล่นหลายก็บ่ได้เพราะว่าเราบ่แม่นคนเสียงดี
ค่ะ เอาเป็น เอาลูกเล่นติ เอาความ
เอามันมีเทคนิคของมันอืม
ความทะเล้นติ ความทะเล้น ก็ข้อยให้เลาอีหลีล่ะ
คือจั่ง เออ
ความทะเล้นของพี่ลูกแพร อ้าย อ้ายลูกแพรน่ะ
ไอ้แพนี่แม่นมักอีหลีคือแบบ มักมักเพิ่นลำแต่ว่าก็บ่ได้ว่าอยากเฮ็ดคือเพิ่นเดะเพียงแต่ว่าเราก็ถือว่าเพิ่นเป็นรุ่นปรมาจารย์เราก็เบิ่ง
เป็น idol ต้นแบบติ
ศึกษาเบิ่งว่าแบบใดแบบใดซึ่งทำนองลำมันมี
หลายหลายหลายๆคนนี่สิสิสิยึดสิยึดซุมเอ่อลักษณะของไอ้แพรนี่ บางคนอาจจะลำสังวาสคือไอ้แพรแต่ว่าบุคลิกอาจจะเป็นผู้อื่นเดะ
แม่น
อืม
แม่น
มันมันมันใส่ได้หลายอย่าง
คือผมท็อป ธนาชัยเนี่ย เวลาเล่นตัวโกงนี่ จะเป็นคนที่เล่นตัวโกงแบบชัดเจน
อืมๆ ค่ะ ๆ
ชัดเจนแบบใดติ คือกูเป็นตัวโกงกูให้คนรู้ไปเลยว่ากูเป็นตัวโกง
อืม
สิเป็นคนที่แบบว่าจริง
ให้ซังไว้เลยติ
ชัดเจนอือให้เห็นให้ซังเลย
อืมอ่ะแล้ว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 ที่นี่อีกลักษณะหนึ่งบางคนกับเพิ่นก็ถามได้ว่า เป็นหยังท็อปธนาชัยคืออ่า คือบ่เล่นบ่เล่นตัวโกงแบบเหมือนนกพงศกรทำไว้
อืม
โอ้
คือคือจังมาระเบียบ ทุกคนสิมองว่า
เหมือนพ่อเอ๊ะ
แม่น
พ่อเอะทำไว้ดีแล้วปุ๊บ
แม่น
แล้วที่นี่นกพงศกรมาก็เป็นเหมือนตัวตายตัวแทนของพ่อ
อืม
แล้วคนก็เลยคิดว่าพ่อเตนกออกแล้ว คนที่มาแทนหรือว่ามาต่อนี่คือท็อปธนาชัยทำไมไม่ยึดหลักเหมือนพ่อเอะเนี่ยประมาณนั้นสินะ
คือจั่งซี้ครับพี่น้อง พอแต่เราได้มาสัมผัสแล้วเนาะ มันก็ อ่า ถ้ามองใน ในภายนอก เบื้อง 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 เบื้องนอก เพิ่นก็จะมองว่าทำไมไม่ทำเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเป็นจั่งซั้นมาจั่งซั้นจั่งซี้แต่ถ้าคุณได้เข้ามาอยู่จริง
แมน
ๆ แล้ว
อืม
ครูบาอาจารย์เนี่ย ยกไว้เหนือหัวเลยครับ
ค่ะ
เพิ่นบอกดีแรงคือว่าทำอะไรก็ได้ให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ห้ามเป็นคนอื่น
อืม
อันนี้คือพ่อสอน สอนผมนี่ล่ะ
พ่อเอ๊บ่
แม่นครับ
อืม
สอนเพื่อผมเข้ามาอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ปีแรก
ค่ะ
พ่อสอนว่าลูก หนึ่งลูกเป็นคนลำเป็น ลูกเป็นหมอลำมาแล้ว แม่นบ่ ทำยังไงก็ได้ห้ามเป็นตัวอื่น ให้เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งมันก็เลยมาเข้ากับความคิดในใจเราว่าอ้ายบอกยามอ้ายบอกไผคือกันยามเขามาถามอ้ายก็สิบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด ค้นหาเจ้าของให้พ้อก่อนอันดับแรก ถ้าเราทำเป็นเพิ่นมันก็คือเพิ่นหนึ่งเราบ่มีทางสิไปเฮ็ดได้คือเพิ่นดอกบ่มีทางสิไปเฮ็ดฮอดเพิ่นเพราะว่ามันเป็นเพิ่นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าใจบ่ถ้าเราทำเหมือนเหมือนท่านทำได้แต่ว่า
ตัว เกิดการเปรียบเทียบติบัดนี้
มันก็หนึ่งก็เกิดการเปรียบเทียบสองเราเฮ็ดบ่ถึงเราก็เราก็บ่เป็นตัวเราเลยเดะหนึ่งเราจะกดดัน
ค่ะ
แต่เราเป็นตัวเราเราจะไม่กดดัน
เราจะเต็มที่กับมันติ
เราเป็นตัวเราเราสิบ่กดดันเราสิเต็มที่ คืออ้ายนี่อ้ายสิชัดเจนไปเลย ชัดเจนไปเลยตรงที่ว่า <coughs> เราเป็นตัวโกง
ค่ะ
ผสมผสาน
ค่ะ
เอ่อเปิงเพิ่นเป็นจั่งซี้เราก็ผสมผสานออกมาแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าถามว่าได้อะไร
ค่ะ
มาอยู่นี่ได้หลายแรงหนึ่งลักษณะการชี้มือสิชี้มือ ลักษณะการใช้สายตา
ออกสังวาสเนาะ
อืม สังวาสลำศิลป์คือได้อยู่นี่ แต่ใช้อ้ายไปไปฟ้อนคือพ่อเลย ไปเต้นคือพ่อไปเฮ็ดคือพ่อทุกอย่าง มันก็บ่แม่นอ้ายจั่งซี้นะความหมาย
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นสอนหลายแนวเดิพ่อพ่อพ่อจะสอนหลายอย่าง พ่อจะบอกว่าเวลาล่ำนี่คือให้ออกศีลออกศีลในลักษณะคือ ฉันเธอ
ต้องเป็นหมอลำต้องเป็นหมอลำที่มีศิลป์
อืม ฉันเธอบ่บ่แม่นบ่แม่นว่าสิมาสี่อย่างเดียวสิผายมืออย่างเดียว
ซี้
ฉันกับผายมือ เธอกับผายมืออย่างประมาณสิแหม่
คือศิลป์มันต้องชัดเจน
แมน
ศิลป์กับคำลำมันต้องตรงกัน สมมติว่ามองเนี่ย ตับมองคือคือคือคนข้างบน
อือ ๆ
มองเห็นท้องฟ้าแจ้งเบยเบิกบูรพาสุริยะย่อแสงส่องมายามเช้าจังซี้มันจะด้วย
อื ม
ไอ้หัวใจเบาจังซี้ไห้จังซี้สมมติว่าร้องไห้จังซี้
อืม
ร้องไห้
อืม
อืม
อันตาย
อืม
งุ้มงุ้มตายหงายเป็น
อืม
จั่งซี้เลยเดะ
ความตายหงายเป็น
อืมมึงต้องตาย
อืม
ตายนะตอนนี้
อือ ๆ ๆ
บ่เป็นหยังจั่งซี้แหมมันสิเป็นจั่งซั้นมันมันจะมาเอง แล้วแล้วนั่นคือจั่งอ้ายเล่นนี่ล่ะอ้ายก็เล่นหาเล่นไปเล่นไปจน คือเราบ่บ่คิดว่าเราเราเล่นเราบ่คิดว่าเก่งเราบ่คิดว่าเราเก่ง
ค่ะ
ถ้าเราไม่คิดว่าเราเก่ง เราไม่หยุดสงสัย เราจะเป็นคนที่ได้อะไรเยอะเยอะมาก
อื
จะเป็นคนที่ได้อิหยังหลายแรง
ม นี่ข้อยน่ะสงสัยตลอดเลยนี่
ยามซ้อมนี่คือกันต้องถามถามผู้นั้นผู้นี้เราอยากได้
เทคนิคและสิ่งที่เราจะต้องมีตลอดเวลา นั่นก็คือเราต้องพยายามเป็นแก้วน้ำที่บ่เต็ม
สงสัยตลอดติ
หรือว่าเป็นแมนเป็นเป็นไหเป็นไหที่เป็นไหที่รอดรอเติมเต็มน้ำตลอดเวลาบ่แม่นคิดว่าฉันเก่งแล้ว ฉันไม่รับความรู้จากใคร
อืม
ฉันไม่รับคำติชมจากใคร อันนี้ก็เป็นไปบ่ได้
ไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำติ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำติพวกเราน้อมรับด้วยความเต็มใจเพราะท่านคือบุคคลสำคัญสำหรับเราค่ะ
เพราะว่า คือจั่งอั่น คือจั่งอ้ายนี่ เป็นหยังจั่งเป็นหยังจั่งไอ้ เป็นหยังจั่งไอ้ฟังหมอลำเก่าเก่าเปิดฟังดู๋ เพราะว่าหยัง เพราะอ้ายอยากได้
มันลึกจริงๆหมอลำสมัยเก่าเนาะ
แล้วทำนองหนึ่งที่เป็นคำลำได้ดี ทำนองลำได้ดี ฟังดีที่คนบ่ค่อยฟังบ่ค่อยอนุรักษ์คือทำนองอุบล
แม่น
เนาะ
ทำนองอุบลก็ม่วน
หนูอยาก หนูอยากให้ทำนองอุบลนี่เฮ็ดฟอร์มใหญ่คือจั่งพ่อวีเดะเนาะแบบว่า
ไปฟัง ไปฟังหงส์ฟ้ามหาราชเก่าเก่าเด้อ
ค่ะเพราะ
หงส์ฟ้ามหาราชเก่าเก่า
อืมค่ะ
ฟังเท่าใดหนักไปหน้าหงส์ฟ้านำบ่มีถอย คือจั่งหนังคาวบอย อ่อยให้แฟนจนลืมบ้าน จั่งซี้แหม
อั่นเขาพ่อวีเนาะเลาเฮ็ดให้ทำนองอิหยังเกาะอั่นกาฬสินธุ์
สารกาฬสินธุ์
อั่นที่ว่าทำนองบ่คือหมู่แม่นบ่ล่ะก็สู้จนว่าเป็นวงใหญ่นั่นล่ะข้อยอยากให้ทำนองอุบลเฮ็ดจั่งซี้แหมเฮ็ดแบบว่า
อืม แม่นค่ะ เพราะว่าตาม ตามที่สังเกตดูตอนนี้
อืม
คือทำนองอุบลมันเริ่มหายไปแล้ว แ
เป็นหยังมันจั่งหาย
แม่นค่ะ
ต่ว่า
รู้บ่
อืม
ค่ะ
มันเป็นทำนองที่ลำนำยาก
แม่น
แล้วมันก็บ่มีคนรุ่นใหม่มา มาสืบสาน บ่มีคนรุ่นใหม่มาอยากลำ ทำนอง
นักศึกษาข้อยเห็นแต่บัวอุบลเนาะ
เออบัวอุบล คือเขาก็ทำไว้ดีนะ
ค่ะ
บัวอุบลก็คือบ้าน ทางบ้านอ้ายเลย เพราะอ้ายก็เป็นนักศึกษา
ค่ะ
เป็นนิสิตที่จบจากราชภัฏอุบล
ค่ะบัดนี้อั่น
คือ คือไอ้ทำนองกาฬสินธุ์สารคามมันมีคนมา มาเฮ็ด โดยเฉพาะขอนแก่นนี่ให้เลยอันดับหนึ่ง มีคนมานำเพราะว่ามันลำนำง่าย
ค่ะ ค่ะ
คนก็เลยลำนำหลายมันก็เลยไปตลอดกาล ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในอดีตกาลสมัยพ่อแม่เราเป็นหมอลำ ทำนองอุบลดังที่สุด
ค่ะแม่น
อาจารย์ฉวีวรรณ ดำเนิน
อืม
อาจารย์ทองคำ เพ็งดี มาพ่อ ป.ฉลาดน้อย
บานเย็นรากแก่นติ
มาอ่า แม่อังคนางค์ คูณชัย แม่บานเย็น ศรีวงศา คือรุ่น รุ่นปรมาจารย์ที่เป็นซุปตาร์ในระ ในยุคนั้นน่ะเป็นหมอลำทำนองอุบลเบิดเดะครับ
แม่นค่ะ เพราะว่าจังหวัดอุบลราชธานีนี่ถือว่า
อาจารย์เฉลิมพลอีกติ
มีมี อ่า มีอะไร เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินที่เป็นปราชญ์
อืม
เป็นศิลปินที่เป็นนักปราชญ์
เป็นศิลปินแห่งชาติเยอะที่สุด
อื
คือ คือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง
ม
เมื่อก่อนทำนองอุบลเพิ่นบ่ธรรมดา
อาจารย์เฉลิมพลเลาก็ลำอั่นอุบลแม่นบ่
ไผ
เลาลำได้หลายทำนองบ่ติอาจารย์เฉลิมพล
อาจารย์เฉลิมพลมาคำตอนเลาเฮ็ดวงแหม
พ่อแม่น พ่อหำ พ่อหำเฉลิมพลนี่
ก่อนที่มาอยู่ท็อปไลน์แหม
เป็นคนเป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดเพิ่นมาอยู่อุบลแต่เพิ่นลำทำนองอุบลม่วน
อืม
ลำทำนองขอนแก่นเลาก็ลำได้
อืม อืมอั่นเพราะว่า
ก็คืออัจฉริยะล่ะ
บัดนี้ย้ายมาอยู่อั่นท็อปไลน์เพิ่นจั่งมาลำขอนแก่นแหมอาจารย์เฉลิมพลแหม
แม่น แต่ช่วงแรกแรกเพิ่นก็ลำอุบล
อืม
แล้วบัดนี้จักกล่าวเนาะถนัดน้อย มัดที่อยู่ดอกในไผนี้แล้ว นี่แหมมันสิเป็นจั่งซี้แหม
อื มได้ความรู้เยอะมากเลยมื้อนี้
อย่าฟ้าว ก่อนสิจะสัมภาษณ์ต่อ
จ้ะ
ลงไปหาซื้อของซะก่อน ซุมสูสิได้ไปอัดตับอัดปอดง่าย
เออๆๆ